ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามในช่อง Krunan Channel ชื่อว่า Fly with English นะครับหน้าที่ 28 ของชั้นป .6 นะครับขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะครับนะตอนนี้ เริ่มเปิดเทอมแล้วนะครับนะหลายหลายคนนั้นได้เปิดเข้ามาเจอนะครับนะช่อง Krunan Channel ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่องแดงนะครับคุณครูทำคลิปไว้เยอะมาก ดังนั้นลูกๆเข้ามาดูได้เลยนะครับนะเลือก playlist ได้เลยนะครับ เพราะมีหนังสือเป็น20-30 เล่มเลยนะครับนะที่คุณครูนำมาทำไว้ให้ นะครับ โอเคครับผมเรียนกันต่อนะครับนะหน้าที่ 28 เป็นแบบสอบถามนะครับของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าร้าน The Pink Dolphin Cafe คาเฟ่นะครับในหนังสือนี้หมายถึงร้านอาหารนะครับนะแต่คาเฟ่ในเมืองไทยนั้นนักเรียนป .6 ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับนะคาเฟ่นี่ก็คือร้านที่มีนักร้อง มีเสียงเพลงมีอะไรต่างๆนะครับนะแต่คาเฟ่ในประเทศ ต่างประเทศนะครับหมายถึงร้านอาหารธรรมดานี่เอง เขาเป็นแบบสอบถามนะครับลงวันที่ 10 เดือน June เดือนอะไรครับนักเรียนเดือน June เดือนมิถุนายนนะครับนะ คำถามแรกนะครับเขาบอกว่า please tell us what you think of our cafe. Please แปลว่าโปรดนะครับ tell แปลว่าบอก us แปลว่าพวกเรา what แปลว่าในสิ่งซึ่งนะครับนักเรียนถ้า what อยู่หน้าแปลว่าอะไรถ้า what อยู่ในแปลว่าซึ่ง what อยู่ในหมายถึงว่าอยู่ในประโยคนะครับนี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับนะคุณครูจะ ให้นักเรียนจำว่า what อยู่หน้าแปลว่าอะไร what อยู่ในแปลว่าซึ่ง อันนี้เป็นเทคนิคการให้นักเรียนจำนะครับนะเป็นเทคนิคที่คุณครูอภินันท์คิดขึ้นมาเอง โปรดบอกพวกเราในสิ่งซึ่ง you คุณ think of think of ก็คือให้ความรู้สึกนึกคิดนะครับหรือว่าคิดถึงที่คุณมีความรู้สึกนึกคิดต่อ our ตัวที่กับ our cafe เกี่ยวกับร้านอาหารของเราหมายความว่าคุณมา ชมมาไม่ใช่มาชมมารับประทานอาหารที่ร้านของเราแล้วคุณเห็นสถานที่เห็นอาหาร ได้กินรสชาติอาหารแล้วมีความรู้สึกเช่นไรให้ตอบในแบบสอบถามของเราด้วยประมาณนั้นนะครับ ข้อแรกเลยถามนะครับ The cafe look นั่นก็คือภาพลักษณ์ของร้านอาหารของเรานะครับนะดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างมีหัวข้อให้ติ๊ก3หัวข้อนะครับข้อแรกโอเคนะครับนะธรรมดา ข้อ2 good นะครับก็คือดีขึ้นนิดนึงแล้วก็ excellent นะครับก็คือยอดเยี่ยมนั่นเองคำว่า excellent นะครับไม่มีข้อคำว่าแย่นะครับนะ ถ้านักเรียนจะเติมคำว่าแย่ก็ต้องมาเติมตรงนี้ครับ tell us more tell แปลว่าบอกนะครับนะ us แปลว่าพวกเรา more แปลว่าเพิ่มเติมมากกว่า นั่นก็คือ ให้เขียนรายละเอียดเพิ่มเติมให้เรามากกว่านี้นะครับก็คือสามารถเขียนลงมาได้เลยนะครับนะ ถ้าเราจะเขียนว่าแย่เราก็เขียนลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นักเรียนคนนี้ก็เลยเขียนว่า lovely flowers on the tables แล้วก็ขีด smell very nice lovely flowers นะครับแปลว่าดอกไม้ที่น่ารักน่ารักนะครับ on the table วางไว้บนโต๊ะนั้นนะครับ แล้วก็ขีดว่า smell very nice ส่งกลิ่นดีมากๆนะครับ nice แปลว่าดี very แปลว่ามากๆ ก็คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ดอกไม้ที่วางไว้บนโต๊ะ อันนี้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมลงไปนะครับคำว่า tell us more ต่อไปมาดู the food looks นะครับ ก็คือภาพลักษณ์นะครับนะของอาหารที่นำมาเสิร์ฟนะครับคนที่ตอบแบบสอบถามนี้ก็เลยตอบ good นะครับนะคือดีนะครับนะ excellent ยอดเยี่ยมนะครับโอเคก็คือธรรมดา แล้วก็รสชาตินะครับนะ the food taste นะครับ tasted tastes นะครับแปลว่าชิมรสชาตินะครับ รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง นักเรียนคนนี้ตอบว่า excellent นะครับ ดียอดเยี่ยมเหลือเกิน แล้วก็ tell us what you had ให้บอกเรานะครับในสิ่งที่คุณสั่งมารับประทานนะครับนะคำว่า you had ในที่นี่ had แปลว่ารับประทานก็ได้นะครับ แปลว่ามีก็ได้ในที่นี่แปลว่ารับประทานนะครับนะสิ่งที่คุณสั่งมารับประทาน เขาก็เลยเขียนเพิ่มเติมให้ว่า chicken นะครับ เราสั่งไก่มานะครับ vegetable soup นะครับซุปผักนะครับ and fish burger แล้วก็เบอร์เกอร์ปลา แล้วก็เขียนต่อไปว่า best soup I have ever tasted best soup นะครับแปลว่าเป็นซุปที่ยอดเยี่ยม ซุปที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ I have ever tasted นะครับ เป็นประโยค present perfect tense นะครับนะประธานบวก have หรือ had บวกกริยาช่อง 3 นั่นก็แปลว่าเป็นซุปที่ดีที่สุดตั้งแต่ฉันเคยลิ้มลอง หรือว่าตั้งแต่ฉันเคยกินมาเลยทีเดียวนะครับ ความหมายคำว่า I have ever tasted นะครับ taste แปลว่าชิมรสชาติ นี่คือคำแปลนะครับตั้งแต่ chicken มาเลยนะครับคำแปลมาอยู่นี่นะครับ ทีนี้มาดูเครื่องดื่มกันบ้างนะครับ The drink look นะครับ ภาพลักษณ์ของเครื่องดื่มก็โอเคนะครับนะ The drink taste นะครับ รสชาติของเครื่องดื่มก็แค่โอเคนะครับนะไม่ good ไม่ excellent นะครับ Tell us what you had นะครับ ได้ให้บอกพวกเราในสิ่งที่คุณสั่งมาดื่มนะครับนะ had ในที่นี่แปลว่ามีหรือแปลว่าดื่มนะครับ สั่งมาดื่มนะครับเขาสั่งเลมอนเนดนะครับ น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็วงเล็บว่า too green นั่นก็คือสีมันค่อนข้างเขียวเข้มเกินไป not very cold แล้วก็ไม่เย็นด้วยนะครับนะ อันนี้คือเขาคอมเมนต์นิดหนึ่ง เพราะว่าเขาวงเล็บแค่ good แค่โอเคเฉยๆนะครับ ไม่ได้ good และ excellent แต่ไม่มีคำว่า bad นะครับนะ แล้วก็ anything else นะครับ แปลว่าสิ่งอื่นๆนะครับ ที่จะอธิบายเพิ่มเติม ลูกค้าคนนี้ก็เลยอธิบายว่า quite a nice cafe เป็นคาเฟ่ที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ quite แปลว่าค่อนข้างจะนะครับ nice แปลว่าดี แปลว่าสวย แปลว่างาม going to tell นะครับ คือแปลว่าจะบอกนะครับนะ going to แปลว่าจะนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับนะ friends นะครับเพื่อนๆนะครับ my ของฉัน all ทั้งหมดนะครับนะ all แปลทั้งหมด about เกี่ยวกับ it มันในนี้ก็คือเกี่ยวกับร้านอาหารแห่งนี้นะครับ ก็คือจะไปบอกต่อนะครับ ให้กับเพื่อนๆของฉันนะครับ เกี่ยวกับร้านอาหารแห่งนี้ ก็คือโดยรวมแล้วก็ดีนะครับนะก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆมารับประทาน เมื่อจบแบบสอบถามนั้นเสร็จนะครับ เราก็เลยนำมากรอกข้อมูลตรงนี้นะครับว่า best soup in town มันเป็นซุปแกงจืดที่ดีที่สุดในเมืองนะครับนะ ตั้งแต่ฉันเคยรับประทานมานะครับ I have ever tasted ก็เลยมาเติมคำตัวสีแดงๆนะครับ คุณครูพี่นันเติมให้นะครับนะ นั่นก็คือ I went to the Pink Dolphin Cafe Dolphin Cafe ฉันได้ไปนะครับ went เป็นกริยาช่องสองของ go นะครับ เป็นอดีตเป็น past simple tense ฉันได้ไปร้านอาหารที่ชื่อว่า The Pink Dolphin นะครับ หรือว่าร้านปลาโลมาสีชมพู ไปเมื่อวันที่ 10 เดือนมิถุนายน The Cafe look นะครับ สภาพบรรยากาศคาเฟ่นั้นดูแล้ว excellent นะครับ ดีมากๆ I like นะครับ ฉันชอบ the นะครับนะ lovely flowers นะครับ ดอกไม้ที่น่ารักน่ารักนะครับ on the table ที่วางไว้บนโต๊ะ They ในที่นี้คือ the lovely flowers นะครับ ดอกไม้เหล่านั้น smell very nice ส่งกลิ่นนะครับนะหอมมากๆ ดีมากๆนะครับ The food นะครับ อาหารนั้นก็ look นะครับ ดูแล้ว good นะครับ ดีเดี๋ยวดีใช้ได้เลยนะครับนะ ยังไม่ excellent นะครับ ยังไม่ดีเลิศ ถ้า excellent นี่ยอดเยี่ยมดีเลิศ good ก็คือดีธรรมดา but แต่ว่า I think ฉันคิดว่า it tasted มันมีรสชาติ better than it look ดีกว่านะครับ ภาพลักษณ์ที่เราเห็นอีกนะครับ ก็คือเห็นว่าน่ากินแล้วนะครับนะพอชิมเท่านั้นแหละนะครับ รสชาติก็ดีกว่าอีกนะครับนะดีกว่าลักษณะที่เห็นอร่อยกว่านั่นเองนะครับความหมาย The soup was the best I have ever tasted นั่นก็คือ highlight signature นะครับ ก็คือซุปนะครับนะ ไม่รู้ซุปหางวัวหรือซุปอะไรว่ากันไป แต่ตามเนื้อเรื่องซุปผักนะครับนะซุปผัก was the best I have ever tasted นะครับ ซึ่งเป็นอาหารเป็นซุปที่ดีเลิศนะครับ ดีที่สุดตั้งแต่ฉันเคยลิ้มลอง เคยชิมเคยรับประทานมานะครับ tasted but แต่ว่า lemonade นะครับ เครื่องดื่มน้ำมะนาวนั้น didn't look good นะครับ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ It was too green นะครับ มันสีเขียวเข้มเกินไปนะครับนะ It also didn't taste good แล้วก็รสชาติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ and it wasn't cold และที่สำคัญคือมันไม่เย็นเลยนะครับนะ But แต่ว่านะครับโดยรวมแล้ว I think ฉันคิดว่า the cafe is นะครับร้านอาหารแห่งนี้นั้น quite nice นะครับค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับ I would like to recommend my friends to come to visit it นะครับฉันอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆของฉันมาเที่ยวที่นี่นะครับนะมาใช้บริการที่นี่ และนี่คือคำแปลนะครับนะเรียนกับคุณครูพี่นันนั้นนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์ จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับนะแล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ โอเคนะครับ แล้วหน้า 28 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไปต่อหน้า 29 ต่อครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ